สวัสดีครับ โอ๊ตเองนะครับ ก็ วันนี้ก็ ซาวด์เช็ค เอ่อคอนเสิร์ตลูกทุ่งดารานะครับ ทำแนวสตริงมา แต่ต้องมาอยู่ลูกทุ่ง ก็ งงๆเหมือนกันยังจับ ทำนองยังจับ เอ่อ sound ไม่ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นักนะครับ วันนี้ก็คุม sound เองด้วย นะครับ เอ่อเพื่อนๆที่ติดต่อโอ๊ตยากๆ หรือว่า ติดต่อโอ๊ตไม่ค่อยได้ก็ โทรศัพท์โอ๊ตหายนะครับ iPad โอ๊ตก็หายนะครับ ตอนนี้ใช้ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก เก้า ห้า สี่ แปด อยู่เบอร์เดียวนะครับ พวกโรคจิตไม่ต้องโทรมานะครับ โอ๊ตไม่ได้ณเดชน์นะครับ สงสารโอ๊ตหน่อยนะครับ หน้าตาก็สะทุนแล้วก็อย่ามาแกล้งให้มันไม่ดูไม่มีสกุลเลยนะครับ วันนี้ก็ อาจจะติดต่อยาก แต่ก็เพื่อนๆที่มี ไลน์ โอ๊ตก็ติดต่อ ไลน์ โอ๊ตได้ตลอดนะครับ แต่ว่าโทรศัพท์อาจจะรับไม่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอัพให้ดูนะครับ สวัสดีครับ